ไปหาเขาเลยก็จะไปหลังบ้านประมาณเนี้ยแม่พวงก็ติดถ้าติดงานราชการแล้วมันเหนื่อยนะ แล้วเขาจะเห็นเขาจะบอกว่าเราเห็นแก่ตัวแต่เราไม่ใช่อะนะเรามีเวลาเราก็จะไปนอนเลย ของแอดพี่จงเหมือนกันแอดพี่จงก็ยังเลยยังไม่ได้แวะไปหาเลย เดี๋ยวแม่พวงก็จะค่อยๆเดินไปนะประมาณเนี้ยถ้าใครเข้าใจเราเขาจะไม่เขาจะไม่ต่อว่าเราหรอกแต่บางคนเขาก็มุดมาแล้วเริ่มแล้วว่าต่อว่านู่นนี่นะโดนเขาพูดใส่ใช่ใช่นี่เลยแม่พวงก็โดนมาไล่แขกเขาหน้าที่ห้องพี่เบี้ยเขาเริ่มมาแล้วแหละ แต่อีกช่องเขาเริ่มคืบคลานแม่พวงก็ไปจอดให้ แม่พวงไม่เอาอ่ะโอ้ถึงขั้นให้เราไปกราบเท้าเลยอ่ะให้โทรไปนู่นโอ้ยไม่ได้เราไม่ได้พูดชื่อเขานู่นนี่นั่นอย่าไปใส่ใจ แม่พวงไม่เอาแม่พวงอายุเยอะแล้วแม่พวงวิเคราะห์และแยกแยะใครจะติดตามแม่พวงก็ติดตามไม่ติดตามก็ไม่เป็นไรสุดท้ายท้ายสุดอะไร โอ้ยทีแม่พวงจนว่าไม่มีใครอยู่กับนู่นพูดภาษาไอ้คุณรามด้วยนะนู่นนี่นั่นแม่พวงก็อยู่เฉยๆเรามีองค์กรแม่พวงอยู่กับองค์กรแม่พวงได้ใส่ใจตรงนั้น สุดท้ายท้ายสุดเขาก็รู้ว่าเราเป็นคนยังไงอะไรก็วิเคราะห์แยกแยะน่ะวันเวลาแค่นั้นแหละจ้ะนะ <coughs> ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คนตาพรสวัสดีค่ะตาพรจ๋าคุณยายทำอีกแล้วคุณยายถ่ายแนวตั้งไม่หมุนอุปกรณ์อีกแล้ว ก็เอียงเหมือนเดิมเสียดายภาพสวยมากไม่รู้ว่าพูดกันเข้าใจกันหรือยัง <laughs> เห็นเห็นแล้วแหละปล่อยคลิปลงมาแล้วแหละไปกดไลค์แล้วแหละแต่ยังไม่ได้คอมเมนต์ก็พูดกับตาก่อนประมาณนี้ล่ะน่ะน้องโอ๊ต คอนเทนต์หรูสวยหรูมากเลยประมาณนี้นะ ขอบคุณค่ะตาพรตาพรสวัสดีค่ะติดตามน้องวิบี้ด้วยเด้อตาพรเรามีอะไรเราจะแนะนำกันเนาะ โอเคค่ะบอกให้คุณยายมาดูก็ได้ตาจ๋าให้ให้คุณยายมาดูอ่ารูปแบบของเราเนาะอ่าคุณตาพรทำเอ้ยคุณตาพรตามแต่คุณยายเป็นคนปฏิบัติมันไปคนละทางกันเลยอ่ะมันกระเจิดกระเจิงไปคนละทิศละทางอ่ะ ให้คุณยายมาดูว่าของเรามีอะไรเปิดคลิปของของเพื่อนๆเราให้ดูก็ได้เนาะเออของเราเปรียบเทียบมันมันหมุนไหมมันไม่หมุนจะมีแนวตั้งมันจะมีรูปแนวตั้งอยู่นะ ประมาณนั้นเนาะโอเคนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ แต่พอเดี๋ยวจะเข้าดูเนาะเดี๋ยวจะเข้าดูให้ดูเลยนะว่าเราต้องปรับยังไงอะไรยังไงนะแป๊บหนึ่งนะ อ่าคุณยายถ่ายถ่ายทำมาสวยมาก สวยมากๆยอมรับว่าวิวสวยนะแต่แต่ภาพมันไม่โอเคอะ เป็นเพื่อนเราก็จะไปดูให้กันและกันแต่เราก็ต้องทำอะไรให้มัน ให้ดูดีให้เขาชวนติดตามอ่ะคลิปนี้ไม่อยากออกมาประมาณเนี้ยเนาะถ่ายคลิปไปไปเยอะๆก็ถูกต้องแล้วแหละอันนั้นทำถูกแล้วแหละ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวพี่พงษ์จะเข้าไปดู จะเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นเห็นไหมขากล้องโดนถีบเฉยเลยขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอโทษขอโทษ นะของตาพรเดี๋ยวจะให้ดูนะ เสียงเพลงเดือนติดตรึงเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมภาพเนี้ย เห็นไหมมันจะมีแน่เนี่ยมันจะมีแนวกล้องตัวนี้เดี๋ยวจะหมุนแล้วนะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวภาพจะหมุนแล้วนะ เดี๋ยวภาพจะขวางแล้วนะ แป๊บแป๊บเนาะเนี่ยไปกดไลค์ให้ละ ไปอย่างสวย ได้เห็นไหมภาพอะเห็นไหมภาพมันจะต้องเป็นอย่างเงี้ยมันถึงจะเห็นน่ะยายเขาไม่ปรับกล้องไงตาเนี่ยถ้าดูอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่ข้างบนอ่ะมันต้องหมุนอย่างเงี้ยแล้วคนคนเข้าเข้ามาดูเรามันจะไม่ได้มันมันจะไม่ได้รสชาติเห็นนะคะตาบอกไปแล้วครับแต่ลืม เวลาถ่ายคลิปเออเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันจะมีรูปอย่างเงี้ยปรับไม่ปรับมันจะเห็นตรงแม่ไหมสี่เหลี่ยมตรงเนี้ยมันจะเป็นแนวตั้งไง นี่ไง พวกเราต้องกลับกล้องดูอ่ะมันไม่มันไม่ได้อรรถรสอ่ะเออที่จริงเขาจะดูกันอย่างนี้ใช่ไหมล่ะขึ้นแนวนี้ล่ะโอเคแล้วแหละแต่ปรับปรับอุปกรณ์อ่ะแค่รูดลงมาอุปกรณ์เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมอุปกรณ์ของเราแนวตั้งแนวนอนมันจะอยู่เนี่ยเนี่ยอันจะอันนี้ถือว่าหมุนอุปกรณ์นะอันเนี้ยเราไปทางไหนมันก็จะหมุนของเราไปเองประมาณเนี้ยมันจะกลับด้านของเราเองเนี่ยมันจะกลับกล้อง มันจะกลับของเราเอง มันจะกลับเองแต่ถ้าเราจุดตรงเนี้ยยายยายเขา ยายเขาเอ่อยายเขามาอยู่ตรงนี้แนวตั้งเนี้ยเห็นไหมรูปมันจะเป็นแนวตั้งเนี้ยมันไปโชว์ที่คลิปอ่ะแต่ถ้าเข้ารูดลงไปปุ๊บไปกดตรงนี้มันจะหมุนอุปกรณ์เราจะโทรศัพท์เราจะไปแนวไหนก็ได้เขาก็ปรับให้เราเองประมาณนี้ลงคลิปมันก็จะได้สวยหรูประมาณนี้อันนี้แอมแก้วไว้อ่านคอมเมนต์เฉยๆเนาะให้ไปปรับตรงนี้นะตาจ๋าเป็นห่วงนะจ๊ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะใครเนาะ สวัสดีค่ะแม่พวงแก้วครับผมคือใครอ่ะอ๋อตาพรโอ้ยโอเคไปอ่านอีกเครื่องหนึ่งโอเค อ่าโอเคให้ให้